สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านBom Racing Box นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งกล่อง Raptor2 นะครับใน ดีแม็ก หน้าไฟหลามตัดนะครับ ก็มีนอกสถานที่นะครับ ถ้าอยู่ไกลๆกูคิดหน้าค่าน้ำมันนะครับนะไม่ได้วิ่งฟรีนะครับ แต่ถ้าใกล้ๆบ้านเดี๋ยววิ่งให้ฟรีนะครับ ใครสนใจก็กดสั่งซื้อในตะกร้าก็ได้นะครับผมขอบคุณครับ วิธีการปรับจูนนะครับ ง่ายๆเลย โหมดคันเร่งไวนะครับน้องจะมีให้เราอยู่2โหมด อันแรกนี่คือโหมดขับขี่รถต้นคือรถเดิม ปิดกล่องนะโหมดคันเร่งไวกดอันที่2ครับโหมดแรก อันนี้คือโหมด auto นะครับ จะมีให้3 step Comfort Sport Drag อันนี้คือความไวนะครับไอ้2โหมดนี้ อันนี้คือการลื่น อันนี้คือประหยัดคันเร่งจะหน่วงนะครับลองดูประหยัดลองดู หน่วงหน่วงไหน พอกด Comfort อันนี้ step 1 Sport อันสุดท้าย ดู ดันคันเร่งค้างไว้นิดนึงสักพันรอบดันมาดันค้างไว้ค้างไว้นะค้างไว้นะกดอันที่2กดอันที่3ยกเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปคราวนี้น้องพี่แนะนำ ไล่จากโหมด1เปิดโหมด1ลองขับดู ยังไม่สะใจค่อยกดโหมด2สามารถเปิดหน้านี้ตอนขับได้เลยนะครับไม่ต้องจอดรถ รถเรา map มาแล้วพี่ว่าน่าจะจูนคันเร่งมาประมาณนึงแล้วล่ะนะครับลอง test ดูก่อนแต่ถ้าเราบอกพี่3โหมดนี้แม่งยังไม่สะใจ ไปใช้โหมดที่3ครับ อันนี้คือโหมดตั้งเองนะครับ รูดเลย มีให้พันระดับอันนี้ไวสุด อันนี้รถเดิม ต่างไหม แตกนิดนึงเลี้ยงไว้ ดันมาดันมา เห็นไหม เนี่ยอันนี้รถเดิม ดูเปอร์เซ็นต์ก็ได้เปอร์เซ็นต์ที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยยังไหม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 ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ 14% 14% เท่าเดิมนะ 14% เท่าเดิมแต่ว่ารอบเครื่องเพิ่มขึ้นเห็นไหม เห็นไหม อันนี้คือความแตกต่างแต่โหมดนี้ก็เหมือนกัน ลูดไปลอง test 300เป็นยังไงระดับ300ยังไม่สะใจก็ค่อยๆไล่ไปครับมันมีให้พันระดับ พันนี้ขับไม่ได้หรอกเด้านะมันไวมาก อันนี้ก็เซตไว้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วลองไล่ดูนะครับ โอเคโหมดต่อไปครับ remap อันนี้ใช้สำหรับรถที่รีมาเคยเจอไหมแบบไปรีมาปั๊บ ช่าง tuner เขาอาจจะจูนคันเร่งมาแม่งเด้า ขับไม่ได้เลยต้นเด้ามากเราสามารถไปจูนให้ต้นมัน smooth ขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไฟล์ ต้น ช่วงกลางช่วงปลายสมมุติต้นเด้าเราก็ลดต้นลงมา เนี่ยเอาต้นลงมา อ่ะ ตรงมา กดตรงอ่ะลองดู หน่วงไหมต้นหน่วงไหม ต้นหายไปเลยเห็นไหมเนี่ยเวลาที่เราเหยียบคันเร่งมันก็จะมาต้นกลางปลายเนี่ยอยู่ที่เราเซตนะครับแล้วมันสามารถตั้งได้3 step แต่โหมดนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะ สมมติเราไม่เอาค่าที่เราเซตเราก็กดเริ่มต้นใหม่ มันจะรีใหม่หมดเลย นะโอเคต่อไปครับโหมดเดินหอบอันนี้เลยเดินหอบนะวิธีการเปิดกด on ครับ on ยังเขียวอ่ะช่องที่1คือชนิดเสียงมีให้24เสียงบวกไป1ทีก่อน บวก มันจะได้ง่ายๆเสียงที่1ยังไม่ดังความเร็วนี้เราต้องเปิดเสียงก่อนเราถึงจะปรับได้ความดังคือความดังของเสียงค่อยๆรูดขึ้นไป แตะก็ได้แตะ ยังไม่ดังก็เพิ่มไป เนี่ย เริ่มมาแล้ว สมมุติอ่ะ12เริ่มดังแล้ว มาที่ความเร็วความเร็วคือการแต่งจังหวะเสียงอยากได้เสียงหอบช้าๆก็รูดลงมา เห็นไหม อยากได้หอบรัวๆก็เพิ่มไป เห็นไหม แต่งจังหวะของหอบหอบช้าหอบเร็ว ดังไปก็ลดลงมา อยู่มันต้องตั้ง real time นะเพราะว่าเราปรับขึ้นไปบางทีเสียงอาจจะเบาเราก็ต้องไปเพิ่มเสียงบางทีเราปรับลงมาเสียงอาจจะดังไปเราก็ต้องลดเสียงอะไรแบบนี้ ลองต้องจูนเล่นนะครับเวลาอันนี้พี่แนะนำให้ตั้งไว้ประมาณ 4-5 วิ ถ้าเราตั้งเบอร์0เวลาที่เราสมมติอ่ะเดี๋ยวตั้งไว้สักเบอร์4ก่อน4 วิคือเวลาที่เราเปิดเดินหอบแล้วเราขับด้วยเวลาที่เราเหยียบคันเร่งหอบจะยกเลิกทำงานอัตโนมัติเลยพอปล่อยคันเร่งออกพอปล่อยขาออกจากคันเร่ง4 วิมันจะหอบให้ auto อ่ะแต่คันเร่งไปทีนึง เห็นไหมมันจะหยุดหอบเลยยกขาจากคันเร่งประมาณ4 วิ เห็นไหม มันจะหอบให้ทำไมมันถึงต้องตั้งเวลาสมมุติถ้าน้องไม่ตั้งเวลาน้องชะลอตามคันหน้าใช่ไหมสมมุติตอนขับอ่ะมันหอบเลยคราวนี้มันจะเด้าไงมันจะรู้สึกอันเนี้ย อ่ะถ้าพี่ไม่ตั้ง แต่คันเร่ง เห็นไหมปล่อยขาปั๊บหอบเลยเห็นไหมแต่ถ้าเราตั้ง อ่ะพี่ตั้ง4 วิแต่ มันก็จะหน่วงเวลา4 วิมันถึงจะหอบให้ เห็นไหม ควรที่จะตั้งไว้นะครับเวลาเบอร์4เบอร์5เบอร์6ประมาณนี้ไม่ต้องตั้งเยอะนะครับคราวนี้เวลาที่เราจะปรับจูนเล่นปรับช่องนี้ปรับช่องนี้ปรับช่องนี้อ่ะเสียงที่2ไม่ดังก็ลดลงมา ดังไปสั่นไปก็ลดลง เห็นไหม แต่ละเสียงมันจูนไม่เหมือนกันไงเพราะฉะนั้นปรับเอา real time เลยนะครับเนี่ยเสียงที่2มีให้24เสียงจูนยันหว่างบอกเลย <laughs> แม่งโคตรเยอะอ่ะเห็นไหม เนี่ยอ่ะเสียงที่3พอได้เล่นอ่ะ บางเสียงอ่ะเราปรับเร็ว มันดังไม่ค่อยชัด เราต้องปรับจังหวะช้ามันถึงจะดังชัด เห็นไหม พอเสียงที่4มันก็จะ reset ใหม่ เราก็ลดลงมา เห็นไหม เอาง่ายรูดแม่งมั่วๆเลย <laughs> จะได้รู้นะว่ามันดังยังไงนะครับสมมุติ จะปิดหอบไม่ต้องไปรูดปิดกดตัวนี้ตัวเดียวพอจบเลยปิดหอบเลยนะครับนะเวลาจะเล่นก็เข้ามาเดินหอบแล้วก็เปิด4วิเดี๋ยวหอบให้ เห็นไหม นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวปิดไปก่อนนะ โหมดต่อไปปิดควันดำนี้เลย ตรงนี้เบิ้ลได้ไหม
ได้
โอเค ปกติดำเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่บางๆเลย
ลองสักที โอเคมาวิธีการเซตกด on ก่อนครับ กดเข้าไปโอเคให้เขียวเราหลุดกลับมา เหยียบคันเร่งสุดเดี๋ยวพี่จะเอาสัก 4,500 อันนี้เปิดรอบมา 4,500 ไหม
ไม่น่าเลย
โอเคเหยียบมิดเลยเดี๋ยวพี่จะเอาที่ 4,500 ก่อน เหยียบค้างมันเลยนะไม่ต้องปล่อยนะ อ่ะ พี่ตั้งไว้ 47% เหยียบมิดเลยอีกรอบนึง จบ มีไหม จบแล้ว รอบยัง 4,500 เลยแต่อาจจะไม่ตัด นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าขนส่งเลยพวกเนี้ยมันไม่ต่ำกว่า 3,500 3,800 พอต่ำกว่านี้มันเริ่มสงสัยแล้ว มันไม่ได้ไงมันเป็นเกณฑ์ของเขาไงแต่นี่ ยัง 4,500 เลยควันไม่ออกแล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้พี่แนะนำนะก็ตั้งไว้ประมาณนี้พี่ว่าโอเคแล้วแต่ถ้าน้องอยากได้ตัดสมมุติน้องอยากได้ตัดน้องก็ค่อยๆไล่ไปลอง48 49 50แล้วลองเบิ้ลตัดแล้วลองดูควันว่าควันอยู่ไหมแต่47เนี่ยอยู่แน่นอนนะครับถามว่าผ่านไหมผ่านแล้วแหละจบเลยนะครับสมมติตั้งเสร็จแล้วก็ปิดไป เราไม่ต้องเปิด on ไว้ตลอดนะ โอเคพอเราปิดเสร็จเราก็กลับไป standby ในโหมดที่เราจะขับนะครับสมมุติอ่ะเราขับรถ น้องเห็นปุ่มตรงนี้ไหมมันจะมีอยู่หนึ่งปุ่มขวามือสุดอันนี้คือโหมดปิดควันแบบเร่งด่วน สมมุติเราขับอยู่บางทีเราเอาโทรศัพท์ขึ้นมาไม่ทันไงเจอด่านข้างหน้าน้องกดให้เป็นเลข5เนี่ยปิดควันแล้ว เนี่ยมันจะเข้าโหมดนี้ให้ auto เลย พอน้องออกจากด่าน น้องก็กดไปให้มันกลับมาเป็น A A คือโหมด auto AI นะครับเนี่ย ควันก็มาปกติคันเร่งก็ไวเหมือนเดิม กดให้เป็นเลข5เข้าด่านได้เลย เพราะว่าอันนี้เราเซตเปอร์เซ็นต์ไว้แล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองดู อันนี้รถเดิมลองดูควัน โอเค กดไปทีนึงให้เป็นเลข5อ่ะ นะ จบ แล้วพอออกจากด่านเราก็กดกลับให้เป็น A เวลาขับต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นหรือตัว F ตัวนี้เวลาขับต้องเป็นไม่ F ก็ A เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นคันเร่งไวนะโอเค โหมดสุดท้ายครับล็อกรอบ อันนี้เขาทำแบบให้พวกรถเครื่องเสียงอะไรแบบเนี้ยเวลาที่แบบอยากล็อกรอบให้เครื่องมันฟรีโดยที่เราไม่ต้องหาไม้หาหินมาค้ำคันเร่งอ่ะ พอกดเข้ามาปั๊บหน้าตาเป็นอย่างนี้กดบวกไปเรื่อยๆเลยสมมุติเราจะเอา1,000 รอบเราก็บวกไปครับ เริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม เราก็อารมณ์แบบวอร์มเครื่องเช้าๆอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เวลาจะยกเลิกไม่ต้องลด สมมติ เรากดเริ่มต้นใหม่ก็คือการยกเลิกเหมือนกันหรือเดี๋ยวเอาใหม่ แตะคันเร่งไปทีนึงปึ๊ดเบาๆเนี่ยยกเลิกเหมือนกัน แตะคันเร่งก็ยกเลิกกดเริ่มต้นใหม่ก็ยกเลิกนะครับ เล่นทุกโหมดเสร็จปั๊บเราก็กลับมา standby ในโหมดที่เราจะขับ สมมุติเราจะเปิดโหมดหอบด้วย สมมติ พี่ตั้งโหมดหอบนะสมมติเราเอาเสียงนี้สมมติ เดี๋ยวเนี่ยพอเราตั้งเสร็จปั๊บเราก็กลับมา standby ในโหมดที่เราจะขับขี่นะครับ เห็นไหมพอตั้งเสร็จปั๊บเราก็ออกแอปเลย คราวนี้พอเวลาเราจะปิดเราก็กลับเข้าไป เราก็ปิด แต่พี่แนะนำนะหอบอ่ะเอาไว้เปิดเวลาจอดเฉยๆอะไรแบบนี้ดีกว่าเพราะบางทีเวลามันตั้งแค่เนี้ยช่วงจังหวะน้องถอยรถบางทีมันก็หอบแล้วมันจะหึมหึมรถมันจะกระตุกกระเด้าอ่ะ นะครับอยู่ที่เราแหละถ้าชอบก็เปิดแล้วแต่นะโอเค เดี๋ยวกลับไป standby แบบนี้ สมมติเราตั้งโหมดนี้เราขับเรียบร้อยแล้วเวลาจะออกแอปให้ออกแบบนี้นะครับสไลด์ทิ้งสไลด์หน้าจอทิ้ง เอาใหม่ ให้สไลด์ทิ้งแบบนี้ทุกครั้งนะเวลากดเข้าแอปใหม่ครั้งต่อไป พอเข้าแอปปั๊บให้เราไปเช็ครูปบลูทูธบลูทูธต้องเป็นสีเขียว มันเห็นไหมมันจะเขียวให้ auto เลยพอเขียวปั๊บน้องจะจูนน้องก็กดเข้าไปในคำว่าคันเร่ง เนี่ยหน้าจูนเมื่อกี้ละ นะครับ สมมุติเราจูนได้ที่แล้วครั้งต่อไปเราสตาร์ทรถใช้งานได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องเข้าแอปแล้ว ไม่ใช่แบบจะขับทีนึงต้องมานั่งเซตทีนึงไม่ต้อง น้องตั้งค่าอะไรไว้พอสตาร์ทครั้งต่อไปมันก็จะอยู่ค่านั้นเลยนะครับโอเคประมาณนี้ส่งงานครับดีแม็กเก่าครับผม